โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ที่ผมภูมิจะไป AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม SoulLand Magic หรือว่าเกมถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับต้องขอย้ำกันอีกรอบว่าเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อน ผู้ให้บริการเนี่ยเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมแต่ว่าแค่คนละค่ายกันเนาะแล้วก็วันนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาทั้งใน live stream สดแล้วก็ถามมาจากเพจเลยนะครับว่าตัวเกม Soul Land เนี่ยนะครับเราจะโหลดยังไงนะครับต้องขอย้ำว่ามันมีการโหลดอยู่ 2 ทางอันดับแรกเลย ถ้าเราเข้ามาที่เว็บไซต์ครับ นี่คือเว็บไซต์หลักของเขาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ในส่วนของdescription ด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ใต้ด้านล่างคลิปนะ อันนี้คือเพจหลักใช่ไหมไม่ใช่เว็บไซต์ อันนี้คือเพจหลัก แล้วเราคลิกที่ตรงนี้ครับ อันนี้คือเว็บไซต์ เว็บไซต์ของเขาเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android หรือว่าดาวน์โหลดใน APK ได้เลยนะครับเนาะเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้ หรือนะครับใครจะดาวน์โหลด iOS เนี่ยผ่านทางตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ iOS เนี่ยมีปัญหาอยู่ก็คือต้องเปลี่ยนภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษ ถึงจะสามารถดาวน์โหลดเกมได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆครับ ถ้าเราเล่นในส่วนตัวของ โปรแกรมจำลองหรือว่า Android นะครับให้เข้าไปที่ Google Play นะครับ แล้วให้พิมพ์ตามนี้ครับนี่พิมพ์ตามนี้นะหลายๆคนถามมานะครับ ถ้าเราไปพิมพ์ชื่อตัวของ SoulLand Magic เนี่ยมันจะไม่ขึ้นเราต้องพิมพ์ประมาณนี้ อันนี้คือชื่อเกมที่เราสามารถดาวน์โหลดเกมได้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะสามารถดาวน์โหลดเกมได้เห็นไหมนะครับ ชื่อนี้นะขอย้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวน์โหลดเกมเนี่ยไม่ได้ยากเลยสำหรับ Android นะ Android เนี่ยแค่พิมพ์ชื่อนี้สามารถดาวน์โหลดผ่าน Google Play ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็น iOS เนี่ยมันจะค่อนข้างยากในระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่า iOS เนี่ยมันยังไม่ได้แก้ไขต้องเปลี่ยนตัวภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ต้องเข้าไปดาวน์โหลดที่ตรงนี้นะครับนี่สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้เลยนะแต่อย่างที่บอกครับขอย้ำว่ามันต้องเปลี่ยนภาษาเครื่อง เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้โดนแก้ไขหลักๆจากประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของในส่วนตัวของเพจหลักเนี่ยไว้ให้เพื่อนๆด้วยที่ใต้ด้านล่างคอมเมนต์ละกันนะครับเผื่อใครอยากดาวน์โหลดในหน้าเว็บไซต์แต่ว่าแนะนำว่าดาวน์โหลดผ่าน Google Play เนี่ยแล้วก็พิมพ์แบบนี้เนี่ยจะดีกว่านั่นเองนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ